สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งบนพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคย นะครับก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มวัดนางในนะนี่ นะครับเนาะ เลี่ยมเก่าๆนะครับแล้วก็มีด้วยนะครับดูตัวเบี้ยหรือตัวของอีเบี้ยนะครับนะเก่านะครับดูนะ เนี่ยมีดูความเก่านะครับของตัวเบี้ยนะครับเนาะ นะครับเลี่ยมเก่ามาเดิมๆนะครับผมนะนี่นะครับวัดนางในเอ้ยนะครับวัดนางในนะครับเนาะ นี่นะครับ เป็นหูเชื่อมนะพี่เห็นไหมครับนะ ประหลอดเต็มนะลูกนี้ครับนะครับประหลอดวิ่งดีด้วยนะครับเนาะหนึกๆนะครับเห็นไหมครับเนาะประหลอด เต็มครับนะครับนี่นะครับ ก็นะครับเนาะลูกนี้ผมได้มาตอนไปจังหวัดตากนะครับเนาะได้มานานแล้วนะไปตากรอบล่าสุดเก็บจนลืมนะครับนี่ นะครับก็วันนี้นะครับ ก็เมื่อวานเนาะ ก็วันพ่อนะครับศุกร์เสาร์ไปเที่ยวมาก็นะครับเนาะ กลับมาวันอาทิตย์ก็นะครับมันลื้อๆดูก็เจอนะครับ นี่นะครับ <coughs> ดูนะครับความเก่าของเลี่ยมเก่านี่ นะครับผม นะครับ ก็นะครับน้องไม่ได้ลงคลิป2วันนะครับไม่ได้ลงคลิป2วันก็ศุกร์เสาร์วันพ่อนะพาเด็กไปเที่ยวนะครับทะเลไปเที่ยวแก่งกระจานเที่ยวสวนน้ำอะไรก็นะครับ นะครับ ก็เลื่อยเปื่อยนะครับเนาะก็กลับมาวันอาทิตย์นะครับเนาะก็เมื่อวานเนี่ยนะครับเนาะผมนะครับสำหรับคนหยุดยาวนะครับนะสำหรับคนหยุดยาวแล้วมีเวลามาได้ดูคลิปผมนะครับ นะครับสำหรับคนที่เดินทางไปใต้นะครับนะจะวิ่งเข้ากรุงเทพวันนี้นะครับเนาะนะครับช่วงถนนพระราม2นะครับ ก็เมื่อวานนะครับเนาะโอ้โหรถนะครับพูดตรงๆครับนะโคตรติดนะครับติดนรกแตกนะครับนะครับก็คือนะครับน้ำทะเลหนุนสูงนะ ครับจะหนุนสูงช่วงธนบุรีปากท่อนะครับแถวหน้าวัดเกตุมนะครับ จนยาวมาถึงมหาชัย นะครับก็คือถนนนะครับเนาะมัน 4-5 เลนนะเนาะนะครับถนนมันท่วมแบบน้ำมันท่วมถนนนะครับจนต้องวิ่งเลนเดียวอะนะครับคิดดูมันจะติดขนาดไหน นะครับโคตรติดนะครับเนาะก็ลองวางแผนดูทางลัดนะครับเนาะก็เมื่อวานนะครับนะผมได้ ถ้านะครับใครคิดไม่ออกก็นะครับเนาะถ้ามันติดก็ search Google ดูนะครับเนาะ ก็เมื่อวานนะครับผมได้ไปทางแบบทางลัดมันไปแบบน้ำมันก็ท่วมสูงนะแต่มันก็ต้องไปดีกว่ารถติดนะครับไปทางวัดบางน้ำวนนะครับแล้วก็ไปโผล่ตรง ที่มันมีทางเลี่ยงแล้วคือมันจะไปโผล่ตรงที่นะครับวิ่งตาม Google นะครับคือมันจะไปโผล่ตรงทางที่ออกบ้านแพ้วอะนะครับแล้วมันก็จะข้ามช่วงที่น้ำท่วมมาพอดีเลยครับนะครับ ตรงหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน นะครับ ที่หน้าวัดเกตุมแถวๆนั้นนะครับลองดูนะสำหรับคนที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพวันนี้ นะครับเพราะเหมือนดูข่าววันนี้มันจะหนุนอีกวันครับนะครับมันจะหนุนสูงเหมือนกันนะครับนะครับ ก็นะครับเนาะ บอกกล่าวเตือนกันไว้ก่อนนะครับนะ ก็นี่นะครับ เราก็มาดูนะครับเนาะนี่นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในทางการเล่นหานะครับเนาะนี่นางในนะครับเนาะ นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ ไปไหนแล้ว นี่นะครับเห็นไหมครับเลี่ยมเก่านะครับ นี่นะครับเนาะ เห็นไหมครับนะ เบี้ยหลวงพ่อนุ่มนะครับดูเห็นไหมครับการเลี่ยมนะครับนี่ นะครับเนาะ นี่เห็นไหมครับพี่เนี่ย เบี้ยแก้นะหลวงพ่อนุ่มวัดนางในนะครับแล้วนี่ ด้านหน้านะครับด้านหลังนะครับนางในนะพี่ ดูนะครับตัวเบี้ยตัวหอยเก่าๆนะครับเลย เห็นไหมครับเนาะการแกะสลักนะครับการเลี่ยมเก่านะครับนะแล้วก็ด้านหลังนะครับนั่นนี่ นะครับเนาะ ก็นะครับเนาะเขาไปนะครับมีใบประกงประกาศนะบัตรรับรองนะครับคือลูกนี้นะครับเนาะนี่นะครับก็ดูศิลป์นะครับเนาะดูเบี้ยเก่าดูการตอกดูนะครับ เอกลักษณ์นะพี่นะศิลปะนั่นเองนะ นี่ นะครับผมนะ ก็นะครับเนาะ ได้มาตอนนะครับเนาะ ที่บอกไปนะครับไปจังหวัดตากนะครับแล้วเมื่อรอบล่าสุดนะครับ ก็ เก็บจนลืมครับนะครับพี่นะครับเก็บจนลืมนะครับ ก็วันนี้นะครับมาก็ลือๆ <laughs> ลือๆหาๆนะครับมาชมพระสองพระกับเพื่อนพี่นะครับก็เลยนะครับ ก็เลยเจอแล้วก็นะครับ หยิบมาชมด้วยกันนะ นี่นะครับเนาะ นี่ นะครับก็นะครับนะผมมีภาพให้ดูนะครับนะคือเนี่ยนะครับเป็นที่น้ำทะเลหนุนถนนพระราม2นะครับ ตอนนี้นะครับเป็นช่วงที่ผมนะครับเป็นช่วงที่ผมโผล่ออกมาตรงบ้านแพ้วพอดีนะครับที่หลบออกไปเบี่ยงตรง วัดบางน้ำวนนะครับเนี่ยมันจะมาโผล่ตรงใต้สะพานแล้วก็จะมีมาออกตรงเลนนอกนะครับเห็นไหมครับดูอันนี้คือเลนในนะพี่ เนี่ย เห็นไหมครับเลนในนะครับรถตายเต็มเลยครับนะครับ เนี่ย ท่วมอย่างเงี้ยนะครับเนาะ เนี่ยเห็นไหมครับนะดูรถเล็กนะครับเห็นไหมครับคือกระดาษนี้นะพี่นะ เนี่ย นะครับรถจอดตายกันเต็มนะครับพอดีผมไม่ได้ถ่ายไว้นะพี่นะมันมีช่วงที่ลึกแล้วก็บางนะครับแต่มันเป็นอย่างนี้ทั้งตลอดเลยครับนะครับ คือข้างซ้ายมันจะท่วมลึกมันจะวิ่งได้แต่เนี่ยรถพ่วงรถใหญ่ครับเนาะรถเล็กๆมันก็จะไปออนอยู่เลนขวาไหมครับ เพราะมันวิ่งเลนอื่นไม่ได้มันท่วมสูงไหมครับ เนี่ยคันนี้ก็จอดตายไหมครับนะ เนี่ยเห็นไหมครับ คือนะครับเนาะมันท่วมสูงจริงครับนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับนะว่านะครับนะวางแผนการเดินทางกันดีๆนะครับสำหรับคนที่นะครับหยุดยาวนะครับจะกลับเข้ากรุงเทพวันนี้นะครับเส้นพระราม2นะครับเนาะ นะครับธนบุรีปากท่อแถวหน้าวัดเกตุมนะครับแล้วก็ยาวมาถึงแบบ ถึงมหาชัยเลยนะครับเกือบถึงมหาชัยเลยนะครับเนาะ นะครับก็วางแผนกันดีๆแบบติดมากครับนะครับติดมากนะครับผมนะ นี่นะครับเนาะ ก็นะครับเนาะแนวทางการเล่นหาเราก็ดูไปแล้วนะพี่นะครับ นะครับเราก็นะครับนะครับ <laughs> ลืมบอกเอ๊ะทำไมผมถึงรีบกลับ ตอนเมื่อวานนะครับทำไมถึงไม่อยู่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปเลยนะครับนะพอดีวันเนี้ยนะครับผมมีหมอนัดนะครับหมอนัดไปนะครับก็นะครับเนาะ ก็ธรรมดานะครับเนาะก็สำหรับคนที่แบบนะครับ อายุเนาะขึ้นเลข4กันแล้วนะครับขึ้นเลข4กันแล้วนะครับก็ผมแนะนำเลยนะครับผมแนะนำเลยนะครับ ใช้ชีวิตสมบุกสมบันหรือไม่ก็นะครับขึ้นเลข4แนะนำนะครับไปตรวจประจำปีนะ พี่นะครับตรวจประจำปีนะครับนะความดันเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะผมก็นะครับนะไขมันนะครับนะ ครับผมก็ ไปตรวจประจำปีนั่นแหละนะครับก็นะครับ จริงๆแรกๆก็นะครับเนาะเป็นแบบเราใช้ชีวิตมาเนาะ นะครับมันก็เป็นทีแรกก็เสี่ยงนะครับเสี่ยงเบาหวานไขมันความดันอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกวันนี้ก็นะครับ เราก็รู้ตัวเองนะครับ ให้หมอนะครับมีเครื่องมือตรวจนะครับเราก็คุมนั่นคุมนี้ทุกวันนี้นะครับเนาะไขมันกับเบาหวานก็นะครับก็ไม่ได้เป็นอะไรละก็เหลือแต่ความดันนะครับก็เหลือความดันสูงนะครับพี่ๆนะครับเขาก็เลยนะครับนัดวันนี้ก็แค่นัดไปเอายานั่นแหละนะครับเนาะ คืออย่างที่บอกนะครับเนาะนะครับตรวจเจอเมื่อต้นปีนะครับเดือนมกรานะครับเนี่ยทั้งปีเนี้ยผมนะครับเนาะ นะครับแรกๆจะนัดทีหน่อยนะครับเนาะเช็ค น้ำตาลเนาะนะครับไขมันน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ปลอดภัยแล้วไอ้2จุดนั้นนะครับแล้วก็คือปลอดภัยแล้วนะครับเราก็ดูแลตัวเองขึ้นนะครับก็กลับมาออกกำลังกายนะครับสมัยก่อนคือไม่เคยออกนะครับเพราะสมัยก่อนผมเตะบอลนะครับแล้วเข่าผมอะนะครับแล้วเข่าผมมันชอบเจ็บนะครับมันเจ็บข้างซ้ายนะครับมันเจ็บ นะครับก็ไม่ได้เล่นบอลไม่ได้วิ่งไม่ได้อะไรเลยคือมันเจ็บออดออดแอดนะครับนะก็ พอต้นเดือนนะครับเราไปรู้ว่าร่างกายเรามันเข้ากลุ่มเสี่ยงนั่นกลุ่มเสี่ยงนี่เนาะนะครับ เราก็ฝืนเนาะนะครับเราก็ฝืนมาวิ่งจ็อกกิ้งนะครับฝืนจ็อกกิ้งนะครับทุกวันนี้ไปไปมานะครับเนาะพอเราฝืนไปฝืนมานะครับเนาะก็เอายามาทาบ้างอะไรมาทาบ้างนะครับเอาน้ำยานะครับ เอายาของนะครับในนี้นะครับมีน้ำมันของนะครับเนาะนี่ นะครับหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะครับนะก็เป็นยาแบบนะครับคลายเส้นคลายอะไรนะใช้ดีมากนะครับนี่นะครับหายพี่ นะครับเข่าซ้ายหายเข่าเจ็บหายนะครับนะก็เลยทุกวันนี้นะครับพอเรามาดูแลร่างกายนะครับร่างกายเรามันก็นะครับก็แข็งแรงนะครับนะก็ดีขึ้นก็เหลือแต่ความดันนะครับเขาก็นัดไปรับยานั่นแหละวันนี้นะครับนะ ก็เลยนะครับก็เลยรีบกลับเข้ามากรุงเทพนะครับ ก็นะครับคุยกับพี่ๆก่อนนะครับเนาะอย่าชะล่าใจนะครับนะครับ มันเป็นภัยเงียบครับนะครับ ความดันไขมันนะครับแต่บางทีไขมันมันอุดตันในเส้นเลือดนะพี่นะ ที่นอนแล้วก็ตุยไปเลยเยอะแยะนะพี่นะครับอายุ40กว่านะครับเนาะถ้ามีเวลาก็ไปตรวจสุขภาพนะครับเนาะถ้าคนทำงานนะถ้าเป็นแบบประกันสังคมรู้สึกว่า จะไม่เสียตังค์นะครับลองไปขอคำแนะนำจาก โรงพยาบาลดูนะ พี่นะครับเนาะก็นะครับเจาะเลือดเจาะน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรวจฉี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ นะครับ ก็อยากให้ดูแลสุขภาพกันนะครับอย่าแบบปล่อยเลยตามเลยนะครับเนาะ นะครับผมนะ มันเวลามัน นะครับ เวลามันเป็นอะไรเยอะๆไปแล้วนะครับเหมือนแบบพูดง่ายนะครับเนาะเป็นแบบครึ่งซีกอะนะครับเป็น heat stroke เป็นครึ่งซีกเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันนะครับ มันจะดูแลยากมันจะกลับมายากนะพี่ นะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็มานะครับนำมาลงกล้องกันนะครับเป็นเบี้ยแก้นะครับหลวงพ่อนุ่มวัดนางในนะครับนะที่นะครับนะครับเรียมมาเก่าๆเดิมๆนะครับผมนะแล้วก็ตูนะครับ ตัวเบี้ยตัวหอยนะครับนะเก่าๆนะครับนะครับ เห็นไหมครับเลี่ยมก็เก่านะครับตัวนี้ประหลอดเต็มนะครับประหลอดยังวิ่งดีนะครับนึกๆนะครับประหลอดยังเยอะอยู่นะครับ นี่นะครับ นะครับเลี่ยมเก่านะครับโลหะเก่านะครับผมนะ หูเชื่อมนะพี่นะ นี่นะครับ นี่นะครับผม ก็นะครับเราได้มาจากตอนที่ไปจังหวัดตากนะครับเนาะนะครับรอบล่าสุดนะครับ เก็บไว้จนลืมนะครับนะวันนี้ก็เลยนะครับได้รื้อมานะครับ รับชมด้วยกันนะพี่ นี่ นะครับ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณพี่เช่นเคยนะที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ